เวสขนมจีน แกงเนื้อ ไข่ดาวครับ ราดน้ำปลาไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ ขออภัยใช้มือเดียว ถือกล้องอยู่มือหนึ่งครับ เช้าวันเสาร์ครับ วันนี้ผมมีนัดกับ FC ท่านหนึ่ง แต่ FC ท่านนี้ท่านอยู่ต่างประเทศนะฮะ แต่ไม่ได้ไปถึงต่างประเทศหรอก FC ท่านนี้ท่านเป็นคนอยุธยาฮะ ท่านก็เลยบอกว่าอาจารย์ทำไมไม่ไป ถ่ายทำของดีแถวอยุธยาบ้าง อยากเห็นบรรยากาศบ้านเกิดของท่านว่าท่านไปอยู่เมืองนอกมานานแล้ว คุณเทพ <laughs> ก็เลยผมก็เลยสนใจ คุณเทพบอกว่าที่บ้านของท่านน้องชายท่านทำขนม นะทำขนมซึ่งเป็นขนม ไทย นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยนัดหมายกันว่าวันนี้เดี๋ยวเช้านี้ผมจะเดินทางไปอยุธยา แต่ว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ พี่โดหิวยัง
แล้ว
หิวแล้วโดโดจะกินอะไรวันนี้ เดี๋ยวโดจะกินอะไร
ขนมจีนเขียวหวานเนื้อไข่ดาว
ขนมจีนแกงเขียวหวาน
ไม่ได้
มีเปล่า แต่ผมมาจอดรถอยู่นานนะร้านนี้ ร้านข้าวแกงมโนลานะ อยู่ในปั๊มน้ำมันเอสโซ แถวแถวถนน พุทธมณฑลสาย 2นะครับตรงนี้น่าจะเป็นสาย2ดูเหมือนจะยังไม่มีที่นั่งนะ เดี๋ยว ลงไปดูสิครับว่า จะมีที่นั่งรับประทานไหม ร้านนี้ขายดีมาก มีชาชักด้วยกำลังชักชาอยู่ตรงนู้น ขายดีมากเดี๋ยวต้องรอคิวเก้าอี้นั่งก่อนนะครับ โดโด้ไปลงไป เดี๋ยวรอพ่อก่อนแป๊บนึงนี่ครับบรรยากาศในร้านของเขาครับ คนเยอะเลยทีเดียวผมเพิ่งได้ที่นั่งครับ โดหิวยัง โอ้ นี่ครับพี่โดกินอะไร พี่โดเนี่ยที่พี่โดโด request ขนมจีน แกงเนื้อ ไข่ดาวครับ ราดน้ำปลาไหม
น้ำปลาไหม
น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา นิดเดียวนะอย่าเยอะเดี๋ยวเค็ม พอแล้ว
นะคะ
นี่ครับแล้วยังจะมีหมูกรอบ ติดใจหมูกรอบเจ้านี้ผมมาครั้งนี้ครั้งที่2นะฮะ ครั้งแรกมาหนหนึ่งแล้วรู้สึกติดใจก็เลยมาอีก แล้วนี่อันนี้ครับผมสั่ง แกงจืดมะระซี่โครงหมู แต่ผมกินเหมือนพี่โดโด้แต่เป็นข้าวครับ เป็นข้าว แล้วก็ที่นี่ ตามสไตล์ของร้านอาหารปักใต้มโนลานะครับ ปักใต้มโนลาก็ต้องมี นี่น้ำพริกแล้วก็มี ถ้าภาษาใต้เขาเรียกน้ำชุบนะ ก็มีครับมีถั่วฝักยาวมีแตงกวานี่ผมชอบอันนี้มากครับ ใบ อะไรล่ะที่แก้ช้ำในอ่ะ เรียกใบอะไรนะ ที่เขา ไปบดเป็นน้ำแก้ช้ำในอ่ะ นึกไม่ออกเลยนึกออกเดี๋ยวบอกเพื่อนๆโดโด กินเลย ทานด้วยกันเลยครับ ใส่น้ำปลาหน่อย กรอบน่าทานนะครับเพื่อนๆ น้ำพริก ใบบัวบก นึกตั้งนาน กรอบมาก ไม่ได้ยินเสียงผมเคี้ยวไหมครับ ร้านนี้แกงเนื้อก็อร่อยครับ ต้มมะระเขา รสกลมกล่อมดี ใบบัวบกนี่สรรพคุณลดน้ำตาลนะครับ ชอบมากกรอบ มะระนี่เขา หม้อใหญ่ๆตั้งบนเตาไว้ร้อนๆเลยนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายตรง หน้าร้านให้ดูเพราะว่า เขาลูกค้าเยอะ ว่าไง เขาลูกค้าเยอะก็เลยแบบไม่อยากไปรบกวนหน้าร้าน ซี่โครงหมูอ่อนๆ น้องครับน้องครับ เอาหมูก้อนๆให้จานเลยครับเปล่าๆเปล่าๆนะ สั่งหมูก้อนๆมาชิมเพิ่ม หมูปั้นหมูก้อนเขาดูน่ากินดีอ่ะเดี๋ยวมาให้พี่โดโด้ชิมนะครับ พี่โดโด้น่าจะชอบ เอาสองชิ้นเนี่ยสองชิ้นสองชิ้น มองไม่กินอยู่ ทุกคนไหนเพิ่มขอบคุณครับ เพิ่มไหม กิน เพื่อนดู มันน่าทานนะ หมูปั้น ก้อน ขอบคุณครับ น้ำจิ้มกัน อร่อยไหม หมูก้อนอร่อยไหมดู ก็มีของหวานด้วยนะครับขนมไทยพวกข้าวเหนียวปูดำ ข้าวส่วน ลอดช่อง
เก็บตังค์ตัวไหนครับ เรียนน้ำเย็นไหม จอยเดี๋ยวช่วยหน้าผมนะ
หมูก้อนอร่อยกลมกล่อมดี กินกับแกงส้มน่าจะอร่อยครับ
เย็นครับ ครับ ไม่มีคน
อร่อยครับ ก็มีนี่ด้วย ถ้วย ตั้งประจำโต๊ะ ไม่กินก็ไม่คิดตังค์ เพื่อนๆครับคุณตั๊กไปทำผมอยู่นะครับ เดี๋ยวพวกผมกินเสร็จก็ไปรับก็พอดีแล้วเดี๋ยวเราก็ ออกเดินทางไปอยุธยา แต่กะว่า จะไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เจ้าอร่อยก่อน ป้าแต๋วหรือป้าแจ๋วอะไรสักอย่างนึงนะครับเดี๋ยวน้องคุณเทพ จะช่วยแนะนำ นะครับหลังจากนั้น ช่วงบ่ายก็จะเข้าไปที่ บ้านของคุณเทพนะครับ FC ที่อยู่ต่างประเทศ น้องคุณเทพก็จะคอยต้อนรับอยู่แล้วก็ จะไปดูสูตรการทำขนมไทยนะจะเป็นขนมอะไรบ้างเพื่อนๆติดตามนะครับ แล้วก็ มันมีอันนึงที่คุณเทพบอกมันจะเป็นขนมถ้วย เล็กๆเขียวๆอะขนมถ้วยแบบ เป็นแป้งเขียวๆแล้วก็แบบเหมือนกับมีน้ำเชื่อมนะราดลงไปเขาเรียกภาษาจีนอะไรผมจำไม่ได้ ก็จะไปดูที่เขาทำที่เขาขายกันที่ ตลาดหัวรอตลาดเจ้าพรหมนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็จะมีเจ้าหนึ่งซึ่งผมหมายมั่นปั้นมือ พุงเนื้อต้มฮะหรือว่าเป็นเครื่องในเนื้อต้ม เนื้อต้มโต๊ะเตี้ยนะเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อยู่ตลาดหัวรอหรือตลาดเจ้าพรหมนี่แหละเดี๋ยวจากนี้ไปรับคุณตั๊กแล้วเราก็เดินทางไปอยุธยานะครับก็แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนหน้าร้านกันก่อน ครับอิ่มเรียบร้อยครับอาโดไป เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปบอกเส้นทางนิดนึงนะครับ ดูอาหารร้านเขาก่อน น่าทานไหมครับ โอ้ ครับ นี่ครับ
มีแกงหมูด้วยเอาไหม
จอดรถสะดวกสบายครับเข้าปั๊มอันนี้ปั๊มเอสโซนะครับ จอดหน้าร้านได้เลยน้องแดงจอดอยู่นี่ แล้วก็ยังมีที่จอดรถสะดวกสบายครับ โดมังนี้โดมังนี้ นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นถนน พุทธมณฑลสาย2ครับ ถ้าตรงไปทางนี้ไปบางบัวทองฮะ ถ้าย้อนกลับไปทางนี้ก็ไปพระราม2 ครับ งั้นก็ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปรับครูตั๊กแล้วเราก็ไปอยุธยาครับ ครับเพื่อนติดตามคลิปต่อไปนะครับด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ